สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแรงนือกันแกงพักเน่าพ่อแม่พี่น้องลาบป่า,าคือเกาอ่าแซ่บเส็บคือเก่าเฉ็บไลยแซ่บไลาเด้อกินขาน้าวร่วมกันพี่พี่น้องพาเดียวมือส่วนกิน นงีนอ,นอแกก็เข้ามาหาอำนาำมัยปลูกกระถอกระเทียมกับพวกไงปลูกกับบัวด้ายจะเด็ดจะได้หัวมันเหนียกินซื้อเพลงสิยังสามสี่ดอนพวกอ่ะสบายดีสวัสดีพี่น,อน้องกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแดงกินเต้นอนไ้ม้นเนี่ย พอบาอ้เขาก็นอนดอลอ่อนๆเขาคนหอนใช่บ่แม่กนเนกินแกงเห็ดเน่าเออผักเน่าเขากับึง้อคนหอมากินพ <c oughs> อบาอยากินเข่าหนกิเข้หอน พอนโผลมาเด้อพี่น้องเด้อแกงกผักเนาเด้อแกงกผักเหน่าใส่ใหดใส่ผักเนาไปหาอยู่กว่อนนาหน้ามีดอกหน้าขอน้ำถั่วคือหน้าขอน้ำถั่วมั่งมี สมมติเราได้พ er mm ่อแม่พี่น้องเลยแมบแบนก็มีตนเดียวเด้อเพื่อนนั้นพอสิ่แตนนะการอะก็ไม่มีก็มันเป็นน้ำแบบพักกใบย ا กปลูกบุกแล้วแคมหัวหัวมันกับใบย ا กปลูกแล้วไม่น้ำถ้าอยากกินนะเขาไปเอาอยู่ปลานูุผิวอย่างไปเาอยู่บัานกัหัวก่อบุดใบยักตามลงนะ สนยเฉันแล้จะบวมมากินมันเลยหวานพะคขะขิ้พะคะแนนแกง,งหน่มใหม่เลยน้อยมักนะยำเดินสี่เดินห้าเนอะแกงหอมตวดตวดทุคกคนมากแกง,งหน่อไม้ใส่เักะคะแนนอย่างเดียวคะแนนอะไเนี่ยมากินคะแนนกับสุดยอดคือกัน ไม่จเจอเพื่นมักมก็ไดมักพอกแกตูพักกะแน,น่งนะช่องอยากเนี่ยยูวันขอมังก็ะบี่ลาอยู่ด้กพักกะแน่งแทบปอกซองนะยืดกันวันทีเดียวแล้เรื่อยอันนั้นก็นะรับปากจบแซ็ตๆมม่มเองเนาะพุมะ่มหมอ ตังกักนาเช่นกักน่ายา่ะเนพักนานพักเพาะน่กกนซื้อมาสี่กระป๋อง คือบบบพ่อเรากินปักขาเลยบมกินครับพ <c oughs> ่อได้พ่อบมกินนะพุทธามากินเลยทกคนเป็นสลอม เขาตะเวนในพี่้องนจมนะบุนีซื้อมาเว้นเลยเนอดงชวนนะพี่้องเลยดงหัวดองสวนาีบปูกลายเป็นบรเตมคือเก่าเยจะลายก่วเก่าผมพี่น้องลาีบปูกลายคุณะทำนายคลายดอกตะบะปลูก ้าเบิ่งมันมนอกเด้พอพ่อแม่ไม่นอกไอ่ได้สักเ <c oughs> นี่ยบักหะงนี่ก็บปันบานนี่ไหนอไหก็อันใหญล้วน้อย, <ừ. S 2> อยบบได้เก็บมันชุบกันนะพี่น้องก็เต็มอ <c oughs> ันใหญไหมบื้านอนอก <c oughs> น้องไม่ใช่ได้สักไรม <c oughs> ันปุ่งบบต้องกล้ามันดอกพ่อแม่ไม่นอก ว่านเส้นขีดินเมื่อนรสวิตน้ำหนาวมันขึ้นเองงามคืออย่างน้อยเน,ะเนาะใช้ว่ mm. านที่จะคือเขาปูกเป็นหลักจะน้อาจะนี่คืนดั้งว่าปี ไม่รู้เรื่องใช่ไอบเท้าพู่เห็ดอย่างนั้นยำแดงมามันจะเห็ดสวนปลูกพักปลูกหญ้าปลูกพู่ได้กินได้พี่<ม>ดอกบ๊วยประคามคลายหรอกคลายพุ่ได้คลายหรอกปลูปกลกิน พี่น้องมาเฮือนมาซั้นกันเลยปันกันกินไปสิอเอาพี่น้องเขาคนคนนั่นเองก็คนทำโบราณพาก็ปันกันกินมือสื่อเบาขายอย่านี้มันจะพี่จะนอนกันเองเลยนะพี่น้องอยู่ไกลก็มาได้เขีนมาเนาะก็ได้กินคือกันบ่ได้คิดที่คิดตังได้พ่อแม่พี่น้อง เมืเ่อดงก็จะกับวัสุมาแล้วว่ะทัเมื้างน้อยเมืองน้อยน้อยอยูอยอย่ดีกันแม่แจ๊ซิบหาเพื่อนขนัานไปทำงานกับเพื่อนกันจับหน้ามันเงนอย อยู่บนไฟบนมันบนแดไปละจะได้ออไหูง,งานผมแม่พป่น,น้องเจะจะนอก,กระเดกนี่แหละเดานเดีพักผ่อนไพักผ่มันมันคือแบบคนู่ไทยคือกันเหนือคนในไทยก,ก็จะก่อมีเวลาไประฮักกัน,กนเพื่อนแต่คนเรียนงานไหนในประเคนมุมีอะ ดาเป็นจำกัดว่างเนาะคือกันเวลามันจำกัดคนกับแม่ฮอลลูคนผัวคนกับแม่ฮอลลูคนเมียเท่าคาในของเจ้าของงานเจ้าเป็คือได้ได้โดนประธานใเฮตต์เน่ทำประธานได้ทำงานตุ๊ม่นติดต่อกันเมียผัวแหงเนาะ ส่แนนกับท่านมาสายแนนขอท่านมาของท่านได้ชีววิเนี่ยก็ยาตเด้อพ่อ<ๆ>แม่เป็นออ้องเข็นบ่ฮอดมือได้กับบบได้ละ<ๆ>ผู้แส่ผู้สาวก็มีอยู่มันทักบ่ได้บ่แม่ใส่แนนเราอยู่ไกลสนายนก็มันเพิ่นดึงมาใส่กันนะโรงงานมาันก็จะเกิดเจ็งคูดยิงขันนจะมีเงิน ไม่เงินก็คือบได้คนมองหนอกก็กต้องการเงินเงินเป็นใหญ่เนอาอวันพายก็บยกสุกอเดกมีเงินอยากมีกวมนนวมซุกเลยน้อจะบอกบ่มีเงินจังนะฮะอนยากจะแล้วเมียนะจนบุ้งีก็ยุ่มคือกันแหละพ่อแม่ก็คิดว่าเวลาเขาเจ็บเป็นนะนะ มีลูกมีเมียกันจะเป็นยังค่อยได้เบิ่งกันนนะน้ำน้อยแม่เนี่ยคนเ่าตกเกะมันสุก กินม <łość> ันบดเบดและไเบดหมแล้วะเนี่ยมันจะพูดถึงเนี่ยก็มีใจให้ตตงเฮ็ดพาะเพราะ่ใจให้ตัวแองนอวไว กินข้าวแต้สะเทอพี่น uh. ้องแต่กตะดูกเจ้าอบกินอยู่ว่าเขาคิดอด้รเขาคอยรับป่าอืมลงเนี่ไยลืมได้พ่อแม่พี่น้องเลยลืมต้องถามกันทุกคนกินแต่เกาหมุกแปดหมูกระหม่อมเขาเที่ยงบม่ได้กิน เที่ยงบได้กินนไปหั่นไปนี่อ่ะนอนแน่พักก็นอนพักผ่อนพอดูเซ้าเมื่อไรก็นอนเนีืยมันก็นอนเพราะมัน,น,นี้เ <c oughs> นาะไอ่ได้ก็ เมื่อยลูกเ <ckt sto ic> ่าเลยเฮ็ดเวียเฮ็ดการเลยมันจะรบกวนเขามันมามางก็นอนอยู่นี่ะคืนหนึ่งมันก็เมื่อมันกล้าแม่ไปกินเขาอยู่ต่างเมืองนวก็มาสซื้อของก้นในแม่ผาปูบอลยังมาซื้อของก้นในแม่นั่นแหละตื่นเป็นมาอัานยังบ่ได้หายยังงีแม่เหร หายมันมหายจะดุกจหายก็เอาบางทีกระาเชื้อมันแพงหาหกคลิป่อยมันแพงเลยเราไปช่ร้ปายเช่าใหญ่มันเฉื่อได้เลยแล้วมันอยู่ทูกซาหนวอนตี้เป็นเก็บเงินบะกเป็นไห เจนีอยากซื้เพนเนเป็นเพื่นเห็นในประกระชีพใย้ไม่อยากเอาแอกข้องกตเับเพื่อนเพื่นก็าม่ได้อยานให้ของบ่าวจะดูลูกดูแม่ยังเอาพ่อแม่พี่น้องดูมีเงินทุกดูมีเงินมีคำ พอตัวเองก็พอได้กินในสายสุริยญาละตนดุก็่ไม่บอกแต่บมีอยากแต่ว่าบวันอยากหลายคลองดุตนดุมิตรหายนะนี่เป็นแม่มิตรหายหายดุบ่หายสิจใไในเรื่อง นี่พอยู่เรากินเล็กน้อยก็โอเคนะพ่อแม่เป็นยังไงลูกชอนคนหารกินไปอยู่ไปวันๆใหญ่หน่อยแต่ยังเป็นเบบี้อยู่ดูเขอยนะไปตลาดคือขน้อยว่าเล่นหาแต่ขนมเสียบเสียบดูเขาเศร้าเจ็ดสิบแปดปีละ เล็กเป็นเบบีแม่อยู่นี่แหละมฮา,าบมมีลูกหลายคนน,นั่นทรายกันยังเป็นเบบีอยูจ่จ้ะเลจ้ะมาเงือนในกระยอกเจ้าเหยียบเท้าเหยียบยังเจ้าะกอดหัดผักเดืยนอยู่มันแปลว่าลูกคือเป็นมากผู้ใหญ่เลยมาเงือนในอุ้มแม่ตรงนรงเลยนั่นไม่หน่อย เขาปหญไงกอดข้อกอดข้างหัดเช็ดแต่เข่าละขั้นแขวคือหยอกแม่ดูเพื่อนนี่แบบดูดนางนั่นเนาะจักดุกกใจแจกดุกยิ่งนะตกแม่ปุบปับงปอยู่ มาเซนิกแม่ก hmm. mm ็ด hmm. oh, ีได้เ็บต้องเองต้องอันไดเฮยบ่มาออแม่ย่อขึ้นบทาแม่ิยตกเอออยู่แม่แห้งมั้เไม่ต๊งนี้ต๊ะจังไหนหว้ต๊จังไหนเน่ยเขาจับอยู่นเอาอุ้มเสือจีอแม่เฮ้ยจะขึ้นหอนแม่เพิ่งมาเธอหนึ่งเนยอาทิตย์หนึ่งชองอาทิตย์มาเธอหนึ่ง เกียผุนเกียผีเกียเมยี่เมย์โตน่อยหน่อยนึงเหมือันหน่อยจะหายชูบิด sea, ่ะกำลังมักซากูกแตหายชูบิด่ะยานจะเบลลุ่ไปตลาดนี่กระจูงแม่จูงว่าไม่จูงนั่แหละจูงดึงไปตัวผืนยางวายผืนดึงไปก็แขนเจ้าด้วยกัน กรธเอลเจ้าเนี่ยแก่ไปได้หันเมียยางทุกินเขาบอกไงได้แล้วลูกผัวทั้งผู้น้อยจะให้ได้บัดทุกคนนั่นแหละเพื่อไปลูกมีเตายจนลูกมเตาเขาากินบัดจุบนเนี่ยเนีกินบัดจุบันกินบัดกับอื่นกินบ่กินบ่เห็ดเปลี่ยนเห็นบ่มันเป็นจังไงล่ะมันเป็นบ่ลด้แข่งเด่นจังดังกันเห็ดเปลี่ยนก็นเห็ดพวกเปลี่ยนเพราะว่น้ำขึ้นหน้ำบัดนะเวลาเขาจากไปจากเขาค่ะ พอได้มีลูกมีผัวอยู่น้ำก็คือเฮาเลยละแด่แล้วพี่น้องกินอิ่เป็นอะไรเบิ่งกันกินอิ่มเขาคงจะจิบหาอะเอากินอิ่มมอดปะอิ่มใช่เอาค่อโอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห่งดุดดุร้านร้านโมคูตุคูตุกคนเดลยจบในมาปปาลุงเบิ่งตุคูตุกคนกินข้าวปั้นเดี่ยก็ปอนลุงปอง ปีใหม่ก็เตือนไปได้คลิปเนีน่ด้อยพี่น้องเด้ยอยู่ดีมี่เมื่อจูขูจูคน้นคูดีปีใหม่เนาะสบายดีน,นี่ก็เป็นไอ้ก็เศร้าแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย